สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายนะพี่น้องเนาะ ยายฝากช่องให้ด้วยพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ แล้วมาถกเบ็ดด้วยพี่น้องมื้อนี้ งามเลยพี่น้อง ยายมักถกเบ็ดตัวพี่น้อง ใส่ถุงก่อน บรรยากาศดีดีพี่น้อง ฝนตก พี่น้อง จิ๋วเด้อพี่น้อง จิ๋วเด้อ เก่งเด้อนี่ เลยค่ะ สวย ดูจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้อง ตัวลูกมันดูดดูด มันดื้อแฮงพี่น้อง เสียงก็กดตั้งสิ เลย ตึก แม่นหัดเมียเลยเหรอ ได้แล้ว แล้วพี่น้อง ปลายายทุกได้ ได้หลายครั้งอยู่พี่น้องมื้อนี้ มันนั่งลมโพดพี่น้อง ยายก็เลยสิได้เมีย ท่านซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปสิมาจังพ้อกับยายใหม่ ยายขอตัวกันเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณพี่น้อง หนองมะจอกเด้อพี่น้องเด้อ ลมพัด